วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายแด่ พระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า เป็นพระโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชมพูนุช กรมขุนเจริญผลภูลสวัสดิ์ กับหม่อมปุ่นชมพูนุชณอยุธยา ประสูติเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสอง เมื่อพระชันษาครบ สิบสี่ ปี ทรงบรรพชาและประทับ ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ต่อมาทรงผนวด มีพระฉายาว่าสิริวัฒโน โดยในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ทรงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม และในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนา เป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์ที่ สิบเอ็ด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตลอดพระชนชีพ พระองค์ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอด อีกทั้งทรงพระปรีชาสามารถ โดยทรงพระนิพนธ์ตำราและหนังสือสำคัญทางพระพุทธศาสนาไว้มากมาย เช่น พจนานุกรมภาษาบาลีแปลเป็นไทย นิทานต้นบัญญัติ และสามเณรสิกขา พระนิพนธ์เหล่านั้นยังใช้เป็นคู่มือในการศึกษาภาษาบาลี และศึกษาพระพุทธศาสนาของพระสงฆ์และสามเณรมาจนถึงปัจจุบัน พระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า สิ้นพระชนม์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สิริพระชันษา เจ็ดสิบเก้า ปี